หลวงพ่อสนองกตปุญโญมีเมตตาให้โอวาทธรรมคำสอน แก่พุทธบริษัททั้งหลายไว้ว่า การปฏิบัติธรรมที่เราต้องพิจารณาธรรม พิจารณาอารมณ์ ก็คือพิจารณาใจเรานั่นเอง คนเราจะหาที่พึ่งแต่ภายนอกไม่ได้ บางคนทุกข์ขึ้นมาก็ไปหาหมอดู ไปหาพระรดน้ำมนต์ หาคนทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา คือต่อใจตนเองให้ปิติ ทานทำให้เราปิติ ทำทานมากๆแล้วจะสะเดาะเคราะห์ได้ ศีลรักษาศีลแล้วจะสะเดาะเคราะห์ให้ได้ ทำใจให้ปิติในศีล มั่นใจในศีลตนเอง ว่ามีศีลตลอด สมาธิทำใจให้ไม่โกรธ ทำใจให้เย็นทำให้มีองค์ภาวนา ทำให้ฌานเกิดขึ้น ทำให้จิตตั้งมั่นเกิดขึ้น นั่นแหละจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาได้ ปัญญาทำปัญญาให้รู้ว่า ขันธ์ห้าทั้งหลาย เกิดแก่เจ็บตายเป็นของมีทุกข์ทั้งนั้น เราแบกขันธ์ห้าแบกไปแบกมา หนักไปหนักมาต้องพากิน พาเดินพานั่งพานอน พาถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เราลำบากอยู่ตลอดคืนตลอดวัน ร่างกายนี่เป็นของหนัก นั่งนานก็หนักนอนนานก็หนัก กินนานก็หนักหายใจมากก็หนัก คิดมากก็หนักอยู่นานก็หนัก อายุมากก็หนักมากขึ้นนี่คือทุกข์ เมื่อเรามีปัญญามองเห็นอย่างนี้แล้ว เราก็ต้องหาทางพ้นทุกข์อันนี้ การที่เราจะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องแสวงหาธรรมคือพระนิพพาน นั่งให้เบานอนให้เบากินให้เบา ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่เราเรียกว่าหาทางดับทุกข์ มีที่พึ่งทางใจ เมื่อเรามาประพฤติอย่างนี้แล้ว เราจึงจะมีที่พึ่ง